สวัสดี สบายดีพี่น้อง พบกับเจซีตอนสวยมื้อนี้นะคะ บ่เช้าค่ะ สวยแล้วค่ะ ขณะนี้อยู่ที่บ้านน้องแตนนะคะ เงียบๆ เด็กๆ ไอ้ย รบกวน อันเอฟซีน้อยนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย ลงมางานค่ะ งานแต่งค่ะ งานแต่งนางแตน เอาผัวใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาผัวใหม่ หักผัวผู้เก่า ว่าในข้ออะไร แต่งใหม่ค่ะ เรื่องของเรื่องคือว่า อัน เหี่ยวเหียใส่บอนพี่น้องเอ้ย คำโบราณเพิ่นถือว่าอันต้องได้เลิกกันละ 3 มื้อแล้วกะมาแต่งงานใหม่ เพราะว่าหมอทักมา คันบ่เฮ็ดใหม่แต่งใหม่นี่ สิมีอันเป็นไปเพิ่นว่า นางก็เลยแบบจัดใหม่แต่งใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็ว่าบ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอก โอ้ย อันเด็กน้อยนี่ก็จะแม่นเขาวุ่นวายนำนางลิซซี่คัก ว่าแนวใดอยากเฮ็ดหนังเดี๋ยวนี้นะ อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน โอ้ย ไปทางใดก็แล่นโหอยู่ อันนี้ลูกชายนะ <laughs> ว่าค่ะ ไปเบิ่งในงานก็ค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมการเตรียมงานอยู่ เจซีกำลังลงมา
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เออ อย่าดื้อ อย่าพาออกหนทางนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะจอบไปทางนี้นะคะ <laughs> มา พลามา สวัสดีค่ะ โอ้ย ตอนนี้กำลังล้างถ้วยล้างบวงอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นหยังคะ ภาคใต้บอกคะ เธอห่วงภาคใต้ของเธอ ฉันนึกว่าคนน่ะเต็มเฮือนแหละสันดอก เออ มื้อนี้คือเตรียมเนาะ มื้อนี้เฮ็ดกินเล่นกันซื่อๆ มื้ออื่นจะกินอีหลี ใส่เห็นอันอีแต่นั้นเอาอันเห็ดปวกลงนะ อุ้ย เฮ้ย ฮะ แม่นแม่น เดี๋ยวสักวัน สวัสดีค่ะ มะนิลา สายเห็ดนะในสาย โอ้ย มื้อนี้ก็กินเล่นกัน ก็กินแกงหน่อไม้ แกงเห็ด แกงฮ้อนไปเดี๋ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ผม บ้านใดมาขายนะเฮ้ย
นี่ไอ้ห้องไหนดิ
เออ ในบ้านโสด เท่าไหร่มานี่นะ
300 โล
โอ้ย
พี่น้อง เขาเอาแถวห้วยน่ะ มีแต่อันนั่นไดราคายาวๆ เห็นอีนางเอาลงน่ะ
นั่นแหละ ฉันบอกน้องไผ่ไปหาเบิ่งอยู่บ้านใหม่นะ โอ้ยเนาะ
สิออกเนาะ
นั่นแล้ว มันอัน สะอ่อนนี่สูง อยากไปหาเด้
เห็นนางเอามานั่น มันเอาเนาะ ลงขายน่ะ ยาวๆ ขาย
กิโลละ
อยู่แคมห้วย
ก็ถือว่ายังถืกอยู่นะ โลละ 300 นี่นะเนาะ
เขาขาย 400
เออ เอาเอ็นมื้ออันใดมื้อก่อนอีเซอร์มันซื้อนะ โลละ 500 ผมซื้อใส่ พี่นางตะกุ้ยอยู่จะต้องไปนอนเก็บเด้ <laughs> มื้อนี้นะคือมื้อเกี่ยมแล้วเนาะ เพราะเพิ่นกะเชิญอันเจ้อันพระราเจ้มาลาอยู่นะคะ อบหอยอันนี้ เจ้ศรีเขาก็ลงมา ปวดกระโตพี่น้องเอ้ย ไปไถหน้ามือนั่นแหละ ยังบ่ทันได้เซาปวดอยู่ จักแม่นหยัง แม่ใหญ่เจ้าภาพก็มาลุงพุ่งผัวอยู่ โทรศัพท์ โทรศัพท์เขาเจ้าโทรมา สิเอาเงินมาให้ มาลาดแม่ติงไวๆ เออ อิหยังคือมาลุงพุ่งผัวแท้คะ สิได้เขยใหม่นะ มาลุงพุ่งผัวอยู่เนาะ
สิได้เขยใหม่
เออ โพดโพ เอาอยู่ ปีหนึ่งแปดเทื่อเนาะ เขยน่ะกะ กะโพดกะโพ ลูกสาวผู้เดียวนะก็จะแม่นว่ามันเคี้ยวได้แม่ เออ เออ ของเครื่องน่ะคืออันเหี่ยวเหียใส่กันพี่น้องเอ้ย และอันผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยว่าให้ปากันแล้วกะ ปากันจักมื้อก็ 3 มื้อเลยเนาะ 3 มื้อแล้วก็มาแต่งใหม่ ค่าดองกะปงใหม่
100,000 ว่าไปว่า
โอ้ คันซั่นก็บ่แล้วค่ะ บ่แล้วบ่ทั่ว โอ้ยเนาะ อยากไปหาเห็ดปวกเด้ อำมาลามันเป็นนั่น หาเห็ดปวกไปมื้อนี้อากาศกะเอา เอาพี่น้องเอ้ย นางว่าสิเฮ็ดน้อยๆ นี่บ่งัว งัวดอง โอ้ย บ่อิ่ม ติงบ่อิ่มขนาดนี้นั่น งัวน่ะมันโตน้อย เฮ้ย คือบ่เอางัวเถิก ก็บ่ได้กินหำมันแล้ว <laughs> เป็นเวรอีกซั่น <laughs> นะ เพราะว่าตีแต่ว่ามันน้อย มันบ่ได้สิแตกแต่มันหลุดไปนี่ <laughs> มันแต่ท่านได้มีแขกมีคนหรอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ไอ้เอ้ยน้องมาเตรียมงานกันซื่อๆ นางแตนนางอ้วนๆนั่นแหละที่เคยไปหาเห็ดนำกันดีๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นางได้ผัวน้อยค่ะ ผัวคนที่สองค่ะ แต่ว่าแต่งครั้งที่สาม <laughs> ผัวนี่ผัวคนที่สอง แต่แต่งครั้งที่สามนะคะ นางเด้ๆค่ะ มาเบิ่งนางหน้าดูค่ะ อันเจ้าสาวนะคะ <laughs> อีหยัง เออ อันนั้นชุดนะ โอ้ย ไตหลอนเอ้ย กูสิใส่แนวใดอันนั้นน่ะ มันเป็นเสื้อแม่นบ่นี่นะ
เออ บ่แม่นถุงสลิป
โอ้ย ตายหลอนลูกก็ได้ เฮ็ดอุ้มลูกอยู่กับโพกับโพ สวัสดีสวยๆเจ้าสาวค่ะ โอ้ย เจ้าสาวน่ะกะสวย
อ้าวเนาะ
สองสามเทื่อก็บ่ว่าตั้งแต่งแปดรอบเลย
กันเปื้อนอัน
อย่าคือเอี่ยมนี่บ่ เออ เอี่ยมเด็กน้อย
เซ็กซี่นะที่ใส่ คือบ่เซ็กซี่คือเขาซะ
<laughs> สวย อันเห็ด
อ่ะ สิผูกให้
ฮะ โอ้ย ใส่ก็ใส่ก็ หิวข้าวเด้เนาะ เพิ่นน่ะหมู่น่ะอยากกินแกงเห็ดละโงก โอ้ย เห็ดปวก สะอ่อนได้สู้ขาเป็นตะหวานให้ อีหยังมันมี 2 โล หาเอาโลเดียว
เอาฉันก็บ่ทันได้รู้เรื่องเนาะ ฉันก็ว่าสิซื้อมาสู่กินนะคะ
อีขวง
ฉันจัดเอาซองแล้วก็แล้ว
เออ
สิผูกให้อยู่ซื่อๆ นี่ค่ะ
เนาะ บางนี้น่ะ
เอา บอกออก มันแช่น้ำ
เซอร์บอก
เซอร์ออกนะแม่ มันแช่น้ำนี่มันนี่ล่านะ
เซอร์ใส่กระโตกบอกมันนี่ละ โอ้ย อันลูกสาวนี่ก็จะแม่นเนาะ จักสิมาผูกให้แม่อีหยัง แตน ไปมึงบ่ได้เซิร์นกับเซิร์นกระเทยเฒ่าบ่
เออ กระเทยเฒ่าฉันบ่มีเฟซ เธอโทร
นี่เห็นว่าก็เห็นว่านางเฒ่าแล้วก็บ่เซิร์นนางบ่
ว่าเอาในโทรศัพท์ของเราเราต้องเอาขี่รถไป
โอ้ย นี่ใกล้ๆ นี่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวฉันไป
เออ เฮ้ย เห็นว่าก็ได้ บัดช่องผีอยู่สิได้ผู้ก็ยังเว้า บัดนางผู้อยู่จำแตดอยู่ จำแตดอยู่เด้
อันผีสองตัวละหลายตัว
พี่น้องเจ้าบ่าวค่ะ นี่ครับผม สูบยาห้วนๆ อยู่ โอ๊ย ง่างเด้อ ฉันสิรอมากินบักหอย อันนี้หอยนาห้ามได้เนาะ หาเยื่องอะไรบ่
เจ้าบ่าวก็เลยเป็นคนค่ะ
ตะกี้เป็นยังคะ
จ้าจริงจ้า
จ้า มาจ้าจริงจ้า จ้าจริงจ้า เดี๋ยวเรามากินหอยก่อนนะพี่น้อง อาหารแซมเปิลแรกค่ะ ออเดอร์ มาเด้อ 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 กินหอยกับเด็กๆ ค่ะ โอ้ คนละจานละจาน โอ้ย ดู ลูกกะจนใหญ่แล้ว แม่กะฮ้องกะสิเฮ็ดอันนี้ ขอบนั่นนั่นแหละ มันย่านแต่เปลือง มันบ่เอิ้นหมู่เอิ้นคู่ มันบ่แล้วบ่ทั่ว เห็นบ่
ถ้าก็หูเมื่อค่ะ
เฮ็ดมักง่าย ขอบนั่นนั่นแหละ แล่นนำเขา โอ้ย บ่แม่นแล่นดอกพี่น้อง มันขี่รถไปนำเขา
ไม่แม่มา
มันใจ
ฉันไม่ได้โง่นะคะเด้อ
มันใจง่ายนั่นนั่นแหละ
จังนั้นมันก็เย็น
บ่ ฉันมักง่าย
จิ้มให้แม่นะลูก จิ้มให้แม่กินนะลูก
เป็นแพ็คนั่นน่ะเลย
แม่บ่มีมือจิ้มนี่ แม่น่ะยากกล้อง
เอา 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 ไผคือมันอยากได้หลายใช่ไหม กินแขว
ไม่ จิ้มได้หามันขาวแหวเฮ้ย
มาจิ้มให้ เอาไว้เวลา
มีการจิ้ม
แขวค่ะ
มีการจิ้มให้กิน พอมีมือ
นึกว่าให้เนาะ
กลืนเลือดแล้วนะ ล่ะล่ะล่ะเต้เขาโกรธแล้วนะนาย
ไปเด้อร้อย
ที่นายทีน
แม่เอาเต้าเอาไข่นะ
อือหือ
ที่ดูอุ่มเนี่ย
แซ่บบ่ไหม
อร่อยค่ะ
เออ คือ
เค็มอร่อยดี
ลายเค็มกับลูก
ก็นัวอยู่นะ ไปหาเห็ดแล้วนะทุก ว่าฉันจงท้องไว้กินแกงเห็ดปวกนะคะ
โอ้ย ผมเคยสิแกงต้มหน่อไม้
ทางแกงหน่อไม้น้ำอีก โอ๊ย
ใช่ แกงหน่อไม้
อันนี้กินเล่นไปซะก่อนนะคะ พี่น้องคะ หอยนาค่ะ หอยนา บ้านเจซี่เอิ้นหอยปังนะคะ แม่แต่บ้านเฮาเอิ้นหอยปังหรือเปล่า บ่เปลี่ยน บ้านเจ้าเอิ้นหอยหยัง เออ
ใช่ละบ้านกับบ้านเดียว
แล้วเราอยู่บ้านนาคำ เขาเอิ้นใบมะฮ้อยปัง
แล้วมันขวำนี่นะ
ปักกัวหอยปัง
เฮ้ย ย่างมาแล้ว น้ำมาเลยเฮ้ย
เอามาหลายๆ เฮ้ย เฮ้ยแล้วเฮ้ยเลยเด้อ
เตี้ยเฮ้ยเนาะ
แจ่วสูตรของมันจ้านี่อร่อย อันนี้เสิร์ฟๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอกินแกงเห็ดปวกนำอีกนะคะ อันนี้ก็กินเล่นค่ะ กินเอาสักครึ่ง ให้มันทั่วท้องก่อนค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าจ้าพี่น้องค่ะ
ฮะ มา มา คุณหมอ